สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ ไทม์ธรรม ธรรมะพอดแคสต์ฟังสบายๆ ที่จะชวนทุกคนมาเกลาใจ ให้เรามีความสุขมากกว่าเมื่อวาน คุณเคยแอบหวังไหมครับ ว่าลูกของเราจะเติบโตขึ้นมา เป็นคนที่ดีกว่าเรา มีความสุขมากกว่าเรา มีปัญญาที่ลึกซึ้งกว่าเรา คำว่าอภิชาตบุตร หรือลูกผู้ประเสริฐกว่าพ่อแม่ อาจฟังดูเป็นเป้าหมายที่สูงส่ง จนเกือบจะเป็นไปไม่ได้ หลายคนอาจจะถอนหายใจ แล้วคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของบุญเก่า วาสนาที่เขาสร้างมาเอง ถ้าลูกเราไม่ได้มีแต้มบุญมาเกิด ก็คงได้แต่ทำใจ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ความเชื่อนั้นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของความจริงล่ะครับ ความจริงอีกครึ่งที่ทรงพลังกว่านั้นก็คือ การเกิดของอภิชาตบุตรนั้นไม่ใช่การเสี่ยงโชค ไม่ใช่การรอคอยผลบุญจากอดีตชาติ แต่เป็นศาสตร์แห่งการสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบัน เป็นกระบวนการที่เราในฐานะพ่อแม่สามารถลงมือทำได้ด้วยสองมือและหนึ่งหัวใจของเราเอง ต่อจากนี้เราจะไม่ได้มาพูดคุยกันแค่เรื่องทฤษฎีที่สวยหรู แต่เราจะมาถอดรหัสคำสอนโบราณ เปลี่ยนหลักธรรมที่ดูเหมือนจะซับซ้อน ให้กลายเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้ เป็นแผนที่การเดินทางที่จะนำทางคุณไปสู่การเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของลูก เราจะเริ่มต้นจากจุดที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ที่ตัวลูก แต่คือที่ตัวเราเอง เราจะมาค้นพบกันว่า ก่อนที่เราจะหวังให้ลูกเป็นยอดคน เราต้องเตรียมดินที่ดีที่สุดให้เขาได้อย่างไร และดินที่ว่านั้นก็คือหัวใจและการกระทำของเราทุกคนนั่นเองครับ นี่คือการเดินทางที่จะเปลี่ยนวิธีมองการเลี้ยงลูกของคุณไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ออกดอกออกผลอย่างงดงาม ต้นไม้ต้นนั้นจะเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งไม่ได้เลย หากปราศจากผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ การสร้างลูกให้เป็นคนดี ให้เป็นอภิชาตบุตร ก็ไม่สามารถเริ่มต้นที่ไหนได้ นอกจากเริ่มต้นที่ตัวพ่อแม่ผู้เป็นดั่งผืนดิน ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงเปรียบพ่อแม่ไว้ว่าเป็นทิศเบื้องหน้า เป็นทิศแรกที่ลูกควรให้ความเคารพและใส่ใจก่อนทิศอื่นใดในชีวิต เพราะเราคือผู้มอบชีวิต มอบโอกาสให้เขาได้ลืมตาดูโลก แต่การเป็นทิศเบื้องหน้านั้นมาพร้อมกับภารกิจอันยิ่งใหญ่ 5 ประการ นั่นคือ การห้ามปรามลูกจากความชั่ว การชี้นำให้เขาตั้งมั่นอยู่ในความดี การมอบศิลปวิทยาความรู้เพื่อเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต การช่วยเลือกเฟ้นมิตรสหายและคู่ครองที่ดี และสุดท้ายคือการมอบมรดกอันล้ำค่าให้ในเวลาที่สมควร ซึ่งมรดกที่ว่านี้อาจไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่คือมรดกแห่งคุณงามความดี และมรดกแห่งธรรมะที่จะติดตัวเขาไปทุกภพทุกชาติ คำถามคือ เราจะทำภารกิจทั้งห้านี้ให้สำเร็จได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่การออกคำสั่งหรือการบังคับ แต่อยู่ที่การเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากการเป็นผู้ปกครอง มาสู่การเป็นกัลยาณมิตร หรือเพื่อนแท้คนแรก และคนสำคัญที่สุดในชีวิตของลูก กัลยาณมิตรไม่ใช่แค่เพื่อนเล่น แต่คือเพื่อนผู้ประเสริฐ ผู้ที่คอยชี้ทางสว่าง นำพาไปสู่ความเจริญงอกงาม พ่อแม่ในฐานะกัลยาณมิตรนั้น จะต้องเป็นคนที่น่ารัก ทำให้ลูกรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยที่จะเข้ามาพูดคุยได้ทุกเรื่อง ต้องเป็นที่น่าเคารพด้วยการกระทำที่หนักแน่นในความดี เป็นแบบอย่างที่น่าเจริญรอยตาม ด้วยการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ต้องรู้จักพูดจาด้วยเหตุผลและความเมตตา อดทนรับฟังความคิดเห็นของลูกได้ สามารถอธิบายเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย และที่สำคัญที่สุดคือไม่ชักนำลูกไปในทางที่เสื่อมเสีย การสวมบทบาทนี้คือการเปลี่ยนจากการควบคุม มาเป็นการนำทาง เปลี่ยนจากการสั่งสอนมาเป็นการทำให้ดู นี่คือรากฐานแรกที่มั่นคงที่สุด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมองเราเป็นเพื่อนผู้ประเสริฐ กำแพงในใจของเขาก็จะทลายลง และธรรมะที่เราต้องการจะมอบให้ ก็จะไหลเข้าสู่หัวใจของเขาได้อย่างง่ายดาย กุญแจดอกแรกของการสร้างอภิชาตบุตร คือการย้อนกลับมามองที่บทบาทของตัวเราเอง ไม่ใช่ในฐานะเจ้าของชีวิตลูก แต่ในฐานะมิตรแท้ ผู้มีหน้าที่ชี้ทางสว่างให้แก่ดวงใจดวงน้อยๆ ดวงหนึ่งครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราต้องเป็นกัลยาณมิตรคนแรกของลูก คำถามต่อมาก็คือ แล้วคุณสมบัติของกัลยาณมิตรที่แท้จริงนั้นสร้างขึ้นมาจากอะไร มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ครับ แต่ถูกค้ำจุนไว้ด้วยเสาหลักสี่ต้นที่แข็งแกร่ง ซึ่งในทางธรรมะเรียกว่า ฆราวาสธรรมสี่ หรือธรรมะของผู้ครองเรือนนั่นเอง นี่คือคุณธรรมส่วนตนของพ่อแม่ ที่จะหล่อหลอมบรรยากาศทางบ้านให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นแหล่งบ่มเพาะคุณธรรมที่ทรงพลังที่สุด เสาต้นแรกคือสัจจะ ความซื่อสัตย์และความจริงใจ มันคือการรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน คือการพูดความจริง คือการยอมรับผิดเมื่อเราทำพลาดให้ลูกเห็น การกระทำเหล่านี้มันกำลังสอนลูกโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยว่า ความซื่อสัตย์คือรากฐานของความไว้วางใจ และเป็นเกียรติยศที่เงินทองซื้อไม่ได้ เสาต้นที่สองคือธรรมะ การฝึกฝนและควบคุมตนเอง โดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ บ้านที่พ่อแม่ระเบิดอารมณ์ใส่กัน หรือระบายอารมณ์ลงที่ลูก ก็เปรียบเหมือนบ้านที่เจอพายุพัดถล่มอยู่ตลอดเวลา ลูกจะเติบโตมาอย่างหวาดระแวง และซึมซับความรุนแรงนั้นไป แต่พ่อแม่ที่รู้จักข่มใจ รู้จักจัดการกับความโกรธของตัวเอง กำลังแสดงให้ลูกเห็นถึงพลังของการเป็นนายเหนืออารมณ์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิต เสาต้นที่ 3 คือขันติ ความอดทน การเลี้ยงลูกคือการเดินทางระยะยาวที่ต้องเจอกับอุปสรรคและความท้าทายนับครั้งไม่ถ้วน ความอดทนต่อความเหนื่อยยาก อดทนต่อพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของลูก อดทนรอคอยให้เขาเติบโตและเรียนรู้ ความอดทนของพ่อแม่นี่แหละครับ คือเกราะป้องกันการกระทำที่รุนแรง และเป็นแบบจำลองของความเข้มแข็งทางใจ ที่ลูกจะจดจำไปตลอดชีวิต และเสาต้นสุดท้ายคือจาคะ ความเสียสละ ความเสียสละ และการเป็นผู้ให้ เมื่อลูกเห็นพ่อแม่พร้อมที่จะแบ่งปัน พร้อมที่จะเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อครอบครัว จิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้ก็จะค่อยๆ ถูกปลูกฝังลงในใจของเขา เขาจะเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครอง แต่มาจากการได้มอบสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น เสาทั้งสี่ต้นนี้ สัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะ คือสิ่งที่ค้ำจุนให้บ้านของเรากลายเป็นวัดที่มีชีวิต เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ลูกได้เรียนรู้ทุกวันผ่านการกระทำของเรา มันคือการสร้างสภาพแวดล้อมอันเป็นกุศล ที่ซึ่งเมล็ดพันธุ์แห่งความดีในตัวลูก จะสามารถเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ การเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช่แค่การทำความดีให้ลูกเห็นเป็นครั้งคราว แต่คือการยึดมั่นในคุณธรรมสี่ประการนี้ให้เป็นดั่งลมหายใจ เพื่อสร้างบ้านให้กลายเป็นพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับลูกของเราครับ เมื่อเราได้สร้างเสาหลักที่มั่นคงให้บ้านของเราแล้ว ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่ละเอียดอ่อนและทรงพลังที่สุดในการเชื่อมต่อหัวใจของเราเข้ากับหัวใจของลูก เครื่องมือชุดนี้มีชื่อว่า พรหมวิหารสี่ หรือธรรมะอันประเสริฐของผู้เป็นใหญ่นั่นเองครับ มันคือระบบการตอบสนองทางใจสี่รูปแบบ ที่พ่อแม่สามารถเลือกใช้ได้อย่างชาญฉลาดในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป ไม่ใช่การเลี้ยงลูกด้วยอารมณ์ แต่เป็นการเลี้ยงลูกด้วยปัญญา เครื่องมือชิ้นแรกคือเมตตา ความรักที่บริสุทธิ์ ความปรารถนาดีให้ลูกมีความสุข นี่คือสภาวะพื้นฐานที่ควรมีอยู่เสมอในยามปกติ การโอบกอด คำพูดที่อ่อนโยน การให้เวลาอย่างมีคุณภาพ ทั้งหมดนี้คือการเติมเมตตาให้เต็มหัวใจของลูก สร้างเกราะกำบังทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งให้เขา ทำให้เขารู้สึกว่า โลกใบนี้ปลอดภัย และเขาก็เป็นที่รักอย่างไม่มีเงื่อนไข เครื่องมือชิ้นที่สองคือกรุณา ความสงสารและคิดจะช่วยเหลือ เครื่องมือชิ้นนี้จะถูกเปิดใช้งาน เมื่อลูกกำลังเผชิญกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย ความผิดหวัง หรือเมื่อเขาทำผิดพลาด แทนที่เราจะซ้ำเติมด้วยความโกรธ พ่อแม่ที่มีกรุณาจะเข้าไปปลอบประโลม แสดงความเห็นใจ และช่วยหาทางแก้ไข กรุณาจึงเป็นยาถอนพิษของความโกรธ และเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสในการสอนและเยียวยา เครื่องมือชิ้นที่ 3 คือ มุทิตา ความพลอยยินดี เมื่อลูกมีความสุขหรือประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม พ่อแม่จะแสดงความชื่นชมยินดีอย่างจริงใจ ปราศจากความอิจฉาหรือการเปรียบเทียบ การมีมุทิตาของพ่อแม่จะสอนให้ลูกรู้จักยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น ซึ่งเป็นเกราะป้องกันความริษยา และทำให้เขามีความสุขกับโลกรอบตัวได้ง่ายขึ้น และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่ลึกซึ้งและสำคัญที่สุดในการสร้างอภิชาตบุตร คือ อุเบกขา การวางใจเป็นกลางด้วยปัญญา นี่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะปล่อย เมื่อไหร่ควรจะวางเฉย ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะรักและเชื่อมั่นในศักยภาพของลูก การปล่อยให้ลูกรับผิดชอบผลของการกระทำของตัวเองบ้าง การให้โอกาสเขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง การยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา นี่คือการสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือบทเรียนจากกฎแห่งกรรมโดยตรง การวางอุเบกขาคือการแสดงความเคารพในตัวตนของลูกอย่างสูงสุด และเปิดทางให้เขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง การเลี้ยงลูกไม่ใช่การใช้ความรู้สึกเดียว แต่คือการปรับเปลี่ยนหัวใจของเราให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ด้วยเครื่องมือทั้งสี่ เพื่อนำทางลูกด้วยความรักที่ประกอบด้วยปัญญาครับ เมื่อเรามีหัวใจที่ถูกต้องแล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างกรอบจริยธรรมที่ชัดเจนให้ลูกได้ยึดถือปฏิบัติ ซึ่งก็คือ ศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเองครับ แต่การสอนศีลห้าให้เด็กไม่ใช่การบังคับให้ท่องจำข้อห้ามที่น่าเบื่อ เพราะนั่นจะทำให้ธรรมะกลายเป็นเรื่องน่าอึดอัด หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองจากข้อห้ามให้กลายเป็นหลักการแห่งความกรุณา และทำให้มันกลายเป็นเรื่องราวที่มีชีวิตชีวาในชีวิตประจำวันของเขา ศีลข้อแรก การเว้นจากการฆ่าสัตว์ เราไม่ได้สอนแค่ว่า อย่าฆ่ามดนะลูก แต่เราสอนให้เขามีเมตตากรุณา เราอาจจะชวนเขาให้อาหารปลาในวัด สอนให้เขารู้จักหลีกเลี่ยงสัตว์มีพิษแทนที่จะทำร้าย แล้วชี้ให้เขาเห็นถึงความสุขของการได้มอบชีวิต ไม่ใช่การพรากชีวิต ศีลข้อที่ 2 การเว้นจากการลักทรัพย์ เราไม่ได้สอนแค่ว่า อย่าขโมยของเพื่อน แต่เรากำลังปลูกฝังเรื่องความซื่อสัตย์และการเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่น เราอาจจะสร้างสถานการณ์ง่ายๆ เช่นการสอนให้เขาขออนุญาตก่อนจะหยิบของเล่นของพี่ และชื่นชมเขาอย่างเต็มที่เมื่อเขานำของที่เก็บได้ไปส่งคืนเจ้าของ ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในความซื่อสัตย์ของตัวเอง ศีลข้อที่ 3 การเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สำหรับเด็กเล็ก เราตีความหมายเป็นการสอนให้เคารพในร่างกายของตนเองและผู้อื่น สอนเขาไม่ให้ล้อเลียนรูปร่างหน้าตาของเพื่อน ไม่เปิดกระโปรงเพื่อนผู้หญิง สอนให้รู้จักการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม ศีลข้อที่ 4 การเว้นจากการพูดเท็จ เราไม่ได้สอนแค่ว่า อย่าโกหก แต่เรากำลังสอนให้เขาเห็นคุณค่าของสัจจะและความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริง สิ่งสำคัญคือ พ่อแม่ต้องสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ที่ลูกกล้าจะพูดความจริง แม้ว่าเขาจะทำผิด เพราะเขารู้ว่าจะไม่ถูกทำร้ายด้วยอารมณ์ แต่จะได้รับความช่วยเหลือด้วยเหตุผล และศีลข้อสุดท้าย การเว้นจากของมึนเมา เราไม่ได้สอนแค่ว่า โตขึ้นอย่ากินเหล้านะ แต่เรากำลังอธิบายให้เขาเห็นถึงความสำคัญของสติสัมปชัญญะ เราอาจจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ของมึนเมาก็เหมือนหมอกหนาที่เข้ามาบดบังปัญญาของเรา ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดและนำไปสู่ความประมาท การสอนศีลห้าในลักษณะนี้ คือการบูรณาการธรรมะให้เข้ากับชีวิต ทำให้ศีลไม่ได้เป็นเพียงกฎเกณฑ์จากภายนอก แต่เป็นการแสดงออกซึ่งคุณธรรมที่งอกงามขึ้นมาจากข้างในหัวใจของเขาเอง ศีลห้าไม่ใช่แค่ข้อห้ามที่น่ากลัว แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่เปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจ ซึ่งจะกลายเป็นเกราะคุ้มกันชีวิตให้ลูกของเราครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ในนครที่ไม่ปรากฏนาม มีพ่อค้าสองคนที่เป็นเพื่อนรักกัน คนหนึ่งชื่อสิริ เป็นคนมีทรัพย์สินพอประมาณ แต่จิตใจเปี่ยมด้วยคุณธรรม ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ มีความเมตตาต่อบริวารและสัตว์ทั้งหลาย บ้านของเขาจึงอบอวลด้วยความสงบสุข ส่วนอีกคนหนึ่ง ชื่อธนา เป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่จิตใจกลับแห้งแล้ง มองทุกอย่างเป็นเรื่องผลประโยชน์ ใช้อำนาจกดขี่บริวาร และไม่เคยให้ทานแก่ผู้ใด บ้านของเขาแม้จะใหญ่โต แต่กลับเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ทั้งสองคนมีบุตรชายในวัยไล่เลี่ยกัน บุตรของสิริชื่อปัญญา ส่วนบุตรของธนาชื่อโภคา สิริเลี้ยงดูปัญญาดุจเพื่อน เขาสอนลูกผ่านการกระทำ เมื่อทำการค้า เขาก็แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ เมื่อเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก เขาก็ชวนลูกร่วมกันบริจาคทาน เขาไม่เคยดุด่าลูกด้วยอารมณ์ แต่จะใช้เหตุผลชี้ให้เห็นถึงผลของการกระทำ ปัญญาจึงเติบโตขึ้นมาในดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึมซับความดีงามของผู้เป็นพ่อ จนกลายเป็นหนุ่มที่มีทั้งสติปัญญาและความเมตตา ในทางกลับกัน ธนาเลี้ยงดูโภคาด้วยเงินทอง เขาให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ แต่ไม่เคยให้เวลาหรือความรัก เขาสอนลูกว่าโลกนี้มีแต่การแข่งขัน ต้องเอาเปรียบผู้อื่นจึงจะอยู่รอด โภคาจึงเติบโตขึ้นมาในดินที่ปนเปื้อนด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัว เขาไม่รู้จักคุณค่าของเงิน ไม่รู้จักความเห็นใจผู้อื่น เวลาผ่านไป เมื่อสิริและธนาล่วงลับ กรรมที่แต่ละคนสร้างไว้ก็เริ่มส่งผล ปัญญาได้นำความรู้และคุณธรรมที่พ่อมอบให้มาต่อยอดกิจการจนรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิม เขาเป็นที่รักของบริวารและชาวเมือง เพราะเขาใช้ทรัพย์สินเพื่อช่วยเหลือสังคม ส่วนโภคาผู้ไม่เคยเรียนรู้คุณค่าของสิ่งใด ก็ได้ผลาญสมบัติมหาศาลของผู้เป็นพ่อไป กับการพนันและความสุขชั่วข้ามคืน จนในที่สุดก็สิ้นเนื้อประดาตัว ต้องกลายเป็นขอทานที่ไม่มีใครเหลียวแล เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ผลกรรมนั้นไม่ได้รอส่งผลแค่ชาติหน้า แต่มันปรากฏให้เห็นผ่านผลลัพธ์ของการกระทำในปัจจุบัน การเลี้ยงดูของพ่อแม่คือการสร้างกรรมปัจจุบันที่ทรงพลังที่สุด พ่อแม่ที่ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมกำลังสร้างหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปให้เกิดขึ้นในใจลูกโดยอัตโนมัติ ลูกจะเห็นว่าความชั่วเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและเกรงกลัวผลของมัน เพราะเขาเห็นตัวอย่างจากชีวิตของพ่อแม่แล้วว่า การทำดีนั้นนำมาซึ่งความสุขและความเจริญที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง เรื่องเล่าได้ย้ำเตือนเราว่า มรดกที่แท้จริงที่เราจะมอบให้ลูกได้ ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่คือคุณธรรมและความดีงาม ซึ่งจะเป็นเกราะคุ้มภัย และเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเขาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับ เมื่อเราได้สร้างกรอบป้องกันทางจริยธรรมให้ลูกแล้ว ตอนนี้เราจะมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด ในการยกระดับจากคนดี สู่การเป็นอภิชาตบุตร นั่นคือการมอบเครื่องมือทางปัญญา เพื่อให้เขาสามารถนำทางชีวิตของตัวเองได้อย่างอิสระและงดงาม เครื่องมือชิ้นนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ซึ่งอาจจะฟังดูยาก แต่ความหมายของมันเรียบง่ายและทรงพลังอย่างยิ่ง ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุด มันคือการสอนให้ลูกคิดเป็น ไม่ใช่แค่คิดได้ครับ คำว่าคิดเป็นในภาษาไทยเรามันลึกซึ้งกว่านั้นใช่ไหมครับ มันหมายถึงการคิดที่สามารถมองทะลุไปถึงต้นตอของปัญหา มันคือการคิดอย่างรอบด้าน มองเรื่องเดียวกันได้จากหลายๆ มุม มันคือการคิดอย่างมีเหตุผลที่เชื่อมโยงได้ว่า เพราะทำแบบนี้จึงเกิดผลแบบนี้ และที่สำคัญที่สุด มันคือการคิดที่ไม่ได้จบแค่ในหัว แต่การเป็นคิดเพื่อนำไปสู่การกระทำที่ดีงามและเป็นประโยชน์ พ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะบอกลูกว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่พ่อแม่ที่สอนการคิดเป็น จะสอนให้ลูกค้นพบด้วยตัวเองว่าทำไมสิ่งนั้นถึงถูก และทำไมสิ่งนี้ถึงผิด เราสามารถฝึกฝนทักษะนี้ให้ลูกได้ในทุกสถานการณ์ของชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อลูกทำของเล่นพัง แทนที่เราจะดุว่าหรือตำหนิ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นชวนเขาคิดแบบการหาเหตุปัจจัย เราอาจจะถามเขาด้วยความสงบว่า ของเล่นชิ้นนี้พังเพราะอะไรนะ แล้วทำไมมันถึงตกพื้นล่ะ อ๋อ เพราะเราเล่นแรงเกินไปใช่ไหม กระบวนการนี้กำลังสอนให้เขาเห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผล และเรียนรู้ที่จะป้องกันปัญหาจากต้นตอด้วยตัวเอง หรือเมื่อลูกทะเลาะกับเพื่อน แทนที่เราจะรีบตัดสินว่าใครผิดใครถูก เราอาจจะชวนเขาคิดแบบ แยกแยะมองหลายมุม เราอาจจะถามว่า ตอนนั้นลูกรู้สึกอย่างไร แล้วลูกคิดว่าเพื่อนเขารู้สึกอย่างไร มีวิธีอื่นอีกไหมที่เราจะทำได้ นอกจากวิธีที่เราทำไปแล้ว การฝึกแบบนี้จะช่วยพัฒนาความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และทำให้เขามีทักษะในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น หรือแม้แต่เมื่อลูกอยากได้ของอะไรสักอย่าง เช่น โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ แทนที่เราจะให้หรือไม่ให้ทันที เราอาจจะชวนเขาคิดแบบ เห็นคุณ โทษ และทางออก เราอาจจะนั่งคุยกันว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มีข้อดีอะไรบ้าง แล้วมันมีข้อเสียอะไรบ้าง แล้วเราจะมีวิธีจัดการอย่างไร ให้เราได้ใช้ประโยชน์จากมัน โดยที่ข้อเสียของมันไม่มาทำร้ายเรา การสอนแบบนี้คือการมอบอำนาจในการคิดคืนให้กับลูก คือการสร้างนักคิด นักวิเคราะห์ และนักแก้ปัญหา ไม่ใช่การสร้างผู้ตามที่รอรับคำสั่ง นี่คือการบ่มเพาะปัญญาที่แท้จริง ซึ่งจะทำให้เขาสามารถเผชิญหน้ากับโลกที่ซับซ้อนใบนี้ได้อย่างมั่นคงและสง่างาม ของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้ ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป แต่คือกระบวนการคิดที่จะทำให้เขาสามารถค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเขาเองได้ครับ ปัญญาที่เฉียบคมที่เราได้พูดคุยกันไปใน part ที่แล้วนั้น จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของจิตใจที่สงบและมั่นคง เด็กที่ถูกอารมณ์พายุโหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา ย่อมไม่สามารถคิดวิเคราะห์อะไรได้อย่างแยบคาย ดังนั้น เครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่เราจะมอบให้ลูก เพื่อเป็นฐานที่มั่นคงกับปัญญาก็คือ สติ การรู้ตัวทั่วพร้อม การอยู่กับปัจจุบันขณะ แต่การฝึกสติสำหรับเด็กไม่ได้หมายถึงการบังคับให้นั่งหลับตานิ่ง ๆ เป็นเวลานาน ๆ เพราะนั่นอาจจะทำให้เขารู้สึกต่อต้าน และมองว่าธรรมะเป็นเรื่องน่าเบื่อ หัวใจของการฝึกสติให้เด็กคือ การบูรณาการการรู้ตัวเข้าไปในกิจกรรมที่สนุกสนานและเป็นธรรมชาติ ทำให้สติกลายเป็นเรื่องของเล่น ไม่ใช่การบังคับ เราอาจจะลองใช้กิจกรรมที่เรียกว่า กังหันแห่งลมหายใจ เพียงแค่เราหากังหันกระดาษเล็กๆ มาหนึ่งอัน แล้วชวนลูกเล่น ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วเป่าลมออกมายาวๆ ช้าๆ ดูซิว่ากังหันจะหมุนช้าแค่ไหน จากนั้นลองเป่าสั้นๆ เร็วๆ ดูกังหันที่หมุนเร็วขึ้น กิจกรรมง่ายๆ นี้กำลังทำให้ลมหายใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นและจับต้องได้ เขากำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมลมหายใจของตัวเองผ่านการเล่น หรืออีกกิจกรรมหนึ่งที่น่ารักมาก คือ ตุ๊กตาเพื่อนใจ เพียงแค่ให้ลูกนอนหงายสบายๆ แล้วนำตุ๊กตาตัวเล็กๆ หรือของเล่นเบาๆ ไปวางไว้บนท้องของเขา แล้วบอกให้เขาลองสังเกตดูตุ๊กตาที่ขยับขึ้นลงตามจังหวะการหายใจ เหมือนกับว่าเขากำลังกล่อมเพื่อนตัวน้อยให้หลับอยู่บนท้องของเขา นี่คือการฝึกให้เขารับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างอ่อนโยน และเชื่อมโยงจิตใจเข้ากับร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ กิจกรรมเหล่านี้คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสติลงไปในใจของลูก เมื่อเขาฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะบ่อยๆ เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีจิตใจสงบ มีสมาธิดีขึ้น และเมื่อเผชิญกับอารมณ์ที่รุนแรง เขาก็จะสามารถกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองได้เร็วขึ้น สติจึงเปรียบเสมือนสมอเรือที่คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจไม่ให้ล่องลอยไปตามกระแสคลื่นของอารมณ์ และเมื่อใจของเขาสงบนิ่ง ปัญญาที่เราร่วมกันสร้างมา ก็จะปรากฏฉายแสงออกมาได้อย่างเต็มที่ การฝึกสติให้ลูกไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเคร่งขรึมเสมอไป แต่เราสามารถเปลี่ยนทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ให้กลายเป็นการปฏิบัติธรรมที่เปี่ยมด้วยความสุขและความสนุกสนานได้ครับ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้ค้นพบว่าการสร้างอภิชาตบุตรนั้น คือการเดินทางที่ร้อยเรียงหลักธรรมต่างๆ เข้าเป็นวิถีชีวิตหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่การเลือกทำข้อใดข้อหนึ่ง แต่คือการสร้างระบบนิเวศแห่งคุณงามความดีขึ้นมาทั้งระบบ มันเริ่มต้นจากรากฐานที่ตัวเราเอง คือการตระหนักในหน้าที่ของทิศเบื้องหน้า และสวมบทบาทของกัลยาณมิตรผู้เป็นเพื่อนแท้ของลูก จากนั้นเราก็ได้สร้างเสาหลักสี่ต้นที่แข็งแกร่งให้บ้านของเราด้วยฆราวาสธรรมสี่ คือความซื่อสัตย์ การฝึกตน ความอดทน และความเสียสละ เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเติบโต แล้วเราก็ได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือทางใจที่ละเอียดอ่อน คือพรหมวิหารสี่ เพื่อตอบสนองต่อลูกด้วยความรักที่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ เราได้วางกรอบจริยธรรมให้ลูกด้วยศีลห้า ที่ถูกเปลี่ยนจากข้อห้าม ให้กลายเป็นหลักการแห่งความกรุณา และสร้างผู้พิทักษ์ภายในใจของเขา ที่เรียกว่า หิริโอตตัปปะ และท้ายที่สุดเราก็ได้มอบเครื่องมือขั้นสูงสุดในการนำทางชีวิตให้แก่เขา นั่นคือปัญญาจากการคิดอย่างแยบคาย และสติที่เป็นดั่งสมอเรือของหัวใจ ดั่งที่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า การสอนที่ดีที่สุดไม่ใช่การพร่ำสอนด้วยคำพูด แต่คือการทำให้ดู อยู่ให้เห็น และปฏิบัติให้เป็นแรงบันดาลใจ พ่อแม่คือโทรทัศน์วงจรปิดที่ลูกเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ทุกการกระทำของเรากำลังถูกบันทึกและซึมซับเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ท้ายที่สุดแล้ว ปณิธานในการสร้างอภิชาตบุตรจึงไม่ใช่เป้าหมายที่กดดันหรือเป็นภาระ แต่คือการเดินทางอันงดงามที่พ่อแม่และลูกได้เติบโตไปพร้อมกัน ในกระบวนการที่เราพยายามขัดเกลาและชี้นำลูกนั้น เราเองก็ได้ยกระดับจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นด้วยเช่นกัน ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด มรดกที่แท้จริงที่สุดที่เราจะมอบให้แก่โลกใบนี้ได้ อาจไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่คือการสร้างมนุษย์คนหนึ่งให้กลายเป็นประทีปแห่งคุณงามความดี ผู้จะสืบทอดแสงสว่างแห่งธรรมนี้ต่อไป เพื่อประโยชน์สุขของคนรอบข้างและสังคมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ชวนให้คิด และทำความเข้าใจตัวเองแบบนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทม์ธรรมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ แล้วไทม์ธรรมจะคอยเกลาใจให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างผู้ที่อยู่เหนือทุกข์กันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ